เฟี้ยงของเอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยว ย้อนหลังเรื่อยๆย้อนหลังเรื่อยๆนี่เฟี้ยงไป เฮ้ยหลับเหรอ หลับใช่ไหมนี่แน่ เฮ้ย หลับใช่ไหม นี่ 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 ไอโอไอโอไป นี่แน่ไอสัตว์ มึงไม่หยุดนอนอีก นี่ นี่แน่ไอสัตว์ นี่หลับเหรอ
น้องขวัญชอบกินอะไรจ๊ะ
หลับใช่ไหม
กินได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แต่ที่ชอบมากที่สุดคือน้ำผึ้ง
หลับทำไม
แล้วน้องขวัญบ้านอยู่แถวไหนคะ
หลับอีกแก หลับบ่อย เดี๋ยวเจอดีหน่อย ลุงศพ
ฉันยอมเจอกับคุณ
อะไร
คุณพ่อของพี่
หลับเหรอ หลับใช่ไหม ได้ลุงศพ
นี่เป็นเฉพาะเพื่อนฉัน
I like you.
เครื่องสำอาง